แฟนไม่ให้เงินใช้แล้วหรอถึงต้องมาทำงาน กูบ่ได้อยากเฮ็ดดอกงานนะคันให้ตอบจากก้นบึ้งของหัวใจ
กู คัน
ก็คืออยากนอนเปิดพัดลมโปกหมอยอยู่ซื่อๆอยากนอนไถโทรศัพท์ให้เบิดมื้อเบิดเว็น
ก็ อยาก
อยากเฮ็ดแบบนั้นล่ะแต่มันเฮ็ดบ่ได้ มีผัวก็ต้องใช้เงินผัวค่ะ เงินจากแฟนมันก็เหมือนของขวัญทุกบ้านมีข้อตกลงไม่เหมือนกัน
ทุก
มึงอย่ามาขี้ตั๋วว่ามึงบ่อยากได้
มึง
อยากได้กับหาบ่ได้มันต่างกันอยู่นะคะ แต่เมื่อเรามองเห็นช่องทางที่จะหาเงินเพิ่มไผล่ะสิบ่อยากเฮ็ดก็ผัวไปนำเฮ็ดงานไปนำได้เงินสองทางฉันก็ว่ามันดีอยู่เด้ เป็นแม่บ้านไม่ได้แปลว่าจะหมดสิทธิ์ทำงาน ฉันก็หาหยังเฮ็ดมอๆแม่ๆไปนั่นล่ะพอให้มีรายได้ขอแค่ปลายทางเงินมันเข้าในบัญชีที่เป็นชื่อของเราส่ำนั้นก็มีแฮงแล้วค่ะบ่ต้องมาท่าเบิ่งดอกว่าผัวถิ่มน่ะสิอยู่บ่ได้หากินเองได้อยู่จ้ามันบ่มีไผปล่อยให้เจ้าของอดตายดอกสูถ้าผัวเลี้ยงแล้วเรามีความสุขเราก็ทำไป
ฉัน
หายากเด้อค่ะผู้ชายที่สิมาจกเงินให้ไผด้อยค่าก็อย่าแล้วก็กูมีเนาะเฮ็ดงานมาเป็นสิบปีคันบ่ฮู้จักเก็บมันก็ทุกข์ก็ยากคือเก่านั่นล่ะไม่เคยมีอะไรแน่นอนในชีวิตหรอกค่ะใครที่เลือกทำงานเองก็ไม่ได้แปลว่าถูกทิ้งหรือว่าจนตรอกเพราะสุดท้ายชีวิตของเราเราเป็นคนใช้เงินไม่ใช่คนอื่นเฮ็ดหยังใดก็เฮ็ดไปโลดต่างคนต่างก็มีหนทางเป็นของตัวเองเราแค่ต้องเคารพในการตัดสินใจของคนอื่นเคารพในอาชีพของคนอื่นยามพ้อกันก็อย่าสิถามคักหลายทำไมถึงไม่ทำงานทำไมถึงมาทำอาชีพนี้ล่ะมันได้เงินน้อยนะให้เซาเว้ามานั่งเม้ามอยกันแบบสบายใจเรื่องส่วนตัวน่ะคุยได้แต่อย่าสิมาหาเกทับกันเอง
ชีวิต เรา แต่